ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy of Review นะครับผม วันนี้จะมาถ่าย พวกเลโก้นินจาโก1 2 3 4 5 ตัวนี้นะครับ โอเคฮะก็จะคือ จะมี ตัว ใหม่นะครับก็คือตัวที่ยืนนะผมตัวที่ยืนที่ถ่ายรีวิวนะครับ โอเคนะ ก็จะเป็นที่ ถ่ายกันมากขึ้นนะ เวลาถ่ายเขาก็ต้องใช้ตัวนี้เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ยัง เช้าอยู่นะ จะสังเกตที่นาฬิกาผมได้ เห็นไหม9:38นะครับผม เราก็จะมาถ่ายรีวิว พวกนินจาโกนะเนี่ยอันนี้จะเป็นเบเบ้ ครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะเป็นของตัวพวกของงูนะครับ เนี่ย โอเคนะ พวกเราก็ขอรีวิวเลโก้นินจาโกแต่เพียงเท่านี้เลย ตัวไหนกันดีฮะ เอาตัว แดงกันแล้วกันนะ เนี่ย อ่ะ แป๊บนึงนะ โอเคนะ
สบายดีค่ะ
โอเคนะก็เป็นสีแดงนะครับผม ชื่อว่าใครนะครับโอเคผมจะมาถอดหน้ากากให้ดูนะครับ เนี่ย อาจจะสังเกตได้ว่ามัน ไม่สามารถขยับหัวได้นะเพราะว่าผมติดกาวตาช้างไว้นะครับ มันเวลาถอดหัวมาหัวมันก็จะหลุดด้วยนะครับผม โอเคนะ อันนี้ตัวแดงเพื่อนผมให้มานะครับผม โอเคฮะก็ตัวแดงก็จบลงไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ โอเคต่อไปเป็นตัวที่สอง เนี่ย เป็นตัวสีเขียวนะครับผม เนี่ย ตัวสีเขียว งั้นเดี๋ยวผมก็จะถอดหน้ากากให้ดูนะครับ เนี่ย น่าจะสังเกตว่าผมไม่เหมือนคนอื่นนะ หน้าผมจะไม่เหมือนคนอื่น เห็นไหมข้างหลังก็ไม่มีอ่ะ โอเคครับเพราะว่าผมจะสลับหมวกไก่ตัวดำตัวกลางนี้นะครับผม โอเคนะ ก็ จะมีดาบนะ อันนี้คือของจริงครับเนี่ย ขาข้างในมีนะครับผม โอเคฮะ ผมก็จบ ลง เป็นตัวที่สองนะครับ โอเค ต่อไป ดูตัวที่สาม ก็คือตัวดำนะฮะที่ผมบอกว่าผมแลก หัวกันกับตัวดำนะครับผมอ้าว เนี่ยฮะอ้าว เนี่ยฮะ นะ เห็นไหม ผมแลกหมวกกับตัวดำนะครับ โอเคนะก็ขอ จบ ตัวนี้ไปแล้วนะยังไม่ได้จบคลิปนะครับจบตัวนี้นะ โอเคนะก็ต่อไปก็จะเป็นตัวน้ำเงินนี่นะ เป็นร่าง NRG นะครับ โอเค ตกอีกแล้ว ขอโทษนะที่มันตกอ่ะ
เบลส่งมาเจ้าจะได้เงินค่าสัญญาเบลนี่มันแค่ถั่ว พวกนี้มีพลังที่จะเปลี่ยนโลกที่เราคุ้นเคยมา
นี่ฮะ เป็นนินจาโกร่าง NRG นะครับผม โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ชอบเฉยๆนะ โอเคต่อไปก็เป็นตัวสีดำเป็นตัวต่อไปนะครับอันนี้คือตัวจริงของมันนะครับ ก็อาจจะสังเกตหัวมันได้ฮะเนี่ยฮะ นะ ตัวจริงของมันไม่มีสองหน้านะ โอเค ก็นินจาโกพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่มี ตัวอาจารย์อยู่เป็นเพื่อนด้วยนะครับผม โอเคฮะ ก็จะเป็นตัวสีแดงสีเขียวสีดำสีน้ำเงินสีดำ ก็สีดำสองตัวนี้ก็คือเพื่อนผมให้ตัวนี้มานะครับผม โอเคนะ ตอนนี้ก็ 9:42 นาทีละ นี่ก็จะเป็นเบเบตอีกครั้งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือเบเบต ครับ นี่ก็คือเบเบตนะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ